คนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วน้ำสามารถรับรู้อารมณ์และความรู้สึกของเราได้ มีงานวิจัยของดรมาซารุ อิโมโตะนะคะ เขาได้นำน้ำไปแช่แข็ง และผึกน้ำก้อนแรกนะคะ เขาได้ทำการสวดมนต์ให้กับน้ำ ซึ่งการสวดมนต์มันก็คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ มันเหมือนการที่เราพูดอะไรบวกๆนั่นเอง ส่วนอันที่สองนะคะ เขาได้ทำการพูดอะไรที่ลบๆ และปรากฏว่าน้ำที่มีการสวดมนต์น่ะ มีผลึกน้ำที่สวยงามมาก ส่วนน้ำที่มีการพูดลบๆใส่มันทุกวันนะคะ ผลึกน้ำมีลวดลายที่บิดเบี้ยวและไม่สวยงาม นั่นแปลว่าน้ำสามารถที่จะรับรู้อารมณ์ความรู้สึกของเราได้ และทุกคนรู้ไหมคะว่าในร่างกายของเรามีน้ำอยู่ถึง 70% นั่นหมายถึงว่าเวลาที่เราจะพูดอะไรเราต้องพูดแต่สิ่งดีให้กับตัวเองนะคะ เพราะถ้าเราพูดแต่สิ่งไม่ดีให้กับตัวเอง มันเท่ากับว่าร่างกายของเราก็จะมีผลกระทบ 100% นั่นเองค่ะ ฉะนั้นถ้าคุณยังเป็นคนหนึ่งที่พูดไม่ดีให้กับตัวเอง เริ่มพูดดีให้กับตัวเองตั้งแต่วันนี้ได้แล้วนะคะ และอยากจะบอกว่าการที่เราจะพูดดีๆให้กับตัวเองได้ อย่างแรกนั่นก็คือการ self talk ให้กับตัวเอง และถ้าใครที่รู้สึกว่าการพูด self talk เป็นเรื่องยากหรือคิดประโยคไม่ออก เอลลี่นะคะก็มีอีบุ๊กมาให้ทุกคนค่ะ 100 ประโยคใช้คำพูดดึงดูดความมั่งคั่ง มีทุกด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรัก ความมั่งคั่ง และความสำเร็จ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @KruELLE ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ